ตอนนี้มันจะมีประเด็นขึ้นมาก็คือว่าเจ้าวาดวัดเจดีย์เขาบอกไอ้ไข่นะมีลิขสิทธิ์นะ
อ๋อไม่ใช่ว่าใครอยากจะก๊อปปี้ไปทำอะไรแล้วก็
ไปปั๊มหลงปั๊มเหรียญ ไปทำผ้ายันไปก๊อปมา
วัตถุมงคลอะไรต่างๆ
จะโดนฟ้องนะ
สุดท้ายแล้วก็จบเหมือนจตุคามนะฮะเพราะอาตมาไม่อนุญาตที่ไหนไม่ให้ที่ไหนทำ
วัตถุมงคลจากวัดเจดีย์ไอ้ไข่เป็นที่ต้องการของนักแสวงหาโชคลาภจำนวนมาก ในขณะที่จำนวนของวัตถุมงคลนั่นเองก็มีจำนวนจำกัด ในส่วนนี้เองจึงทำให้ราคาของวัตถุมงคล เช่นเหรียญ รูปหล่อหรือผ้ายัน มีราคาสูงจากเดิมไปหลายเท่า อย่างเช่นเหรียญในปีแรกๆของปี 2526 ที่ปัจจุบันมีราคาสูงถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียว ธุรกิจเครื่องรางของขลังรุ่งเรืองอย่างมาก หลังขอพรไอ้ไข่แล้วสมหวัง หลายคนไม่ลังเลที่จะบูชาวัตถุมงคลติดตัวกลับไป ชัยพงษ์แก้วมรกตหรือแบงค์ทะเลใต้ เป็นเซียนพระในพื้นที่ และกรรมการตัดสินโต๊ะประกวดเหรียญพระคณาจารย์ทั่วประเทศ เขามองว่าสาเหตุที่วัตถุมงคลของไอ้ไข่มีราคาสูง เป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมาในหมู่คนบูชาไอ้ไข่ จนเกิดความต้องการในวงกว้าง
รุ่นหนึ่งเหรอครับ ถ้าราคาสูงสุดตอนนี้ที่มีการซื้อขายรู้สึกว่าจะอยู่ที่ล้านกว่า ครับแต่ถ้าเหรียญของผมที่ผมเช่ามาสูงสุดก็คือ1ล้าน1ล้านพอดี1ล้านถ้วน แต่หลังจากที่ผมเช่าเหรียญ1ล้านมาแล้วเนี่ยมีการซื้อขายกันอยู่ที่1.4 ล้าน ครับแต่เหรียญนั้นไม่แน่ใจว่า ตอนนี้อยู่ที่ใคร จากราคาวัดเหรอครับ ถ้าพูดถึงย้อนกลับไปสมัยนั้นก็คืออยู่ประมาณ20 บาทมั้งครับ หรือแจกจะมากกว่า
เมื่อไอ้ไข่กลายเป็นที่ต้องการ การลอกเลียนแบบจึงเกิดขึ้น ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา เจ้าอาวาสวัดเจดีย์ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์โดยการอ้างว่าวัตถุมงคลไอ้ไข่เป็นลิขสิทธิ์ของวัดเจดีย์อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้น หากมีการทำลอกเลียนแบบทางวัดจะฟ้องร้อง หลังมีคนในวงการจะนำรูปหล่อลอยองค์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไปไว้ยังวัดอื่นในจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสอธิบายว่าทำเพื่อป้องกันไม่ให้ไอ้ไข่มีจุดจบเหมือนจตุคามรามเทพที่เคยโด่งดังในอดีต
คนที่เชิญไปเนี่ยถามว่าเขาเชิญไปเพื่ออะไร เชิญไปเพื่อ จุดประสงค์เดียวก็คือหารายได้อย่างนี้มันไม่ใช่เชิญเขาเรียกว่าเกาะติดกระแส เขาอาจจะได้เงินได้ทองก็จริงแต่ว่าอาจจะทำให้ไอ้ไข่นี่ต้องจบเร็วหรือว่าทำให้เป็นยุคจตุคามถ้าอาตมาเล่นด้วยอาตมาเข้าข้างด้วยอาตมายินดีด้วยอย่างเนี้ยสุดท้ายแล้วก็จบเหมือนจตุคามนะฮะเพราะอาตมาไม่อนุญาตที่ไหนไม่ให้ที่ไหนทำ
ปัจจุบันวัดเจดีย์ได้แจ้งลิขสิทธิ์ไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเกี่ยวกับวัตถุมงคลไอ้ไข่จำนวน 11 รายการในประเภทศิลปกรรมและประติมากรรมประกอบด้วยผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แบบที่ 1 ถึงแบบที่ 4 รูปหล่อบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ 1 และ 2 รูปหล่อลอยองค์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปี 2546 เหรียญอาร์มพระครูเจติยาภิรมย์และไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปี 2546 เหรียญวงรีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปี 2526 แบบที่ 1 เหรียญวงรีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปี 2546 แบบที่ 2 และล่าสุดช่วงต้นปี 2563 มีอีกหนึ่งรายการคืองานนิพนธ์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ โดยผลงานทั้งหมดจะได้รับการคุ้มครองตามพรบลิขสิทธิ์มีอายุการคุ้มครอง 50 ปีนับตั้งแต่เกิดผลงานนั้นขึ้น ปราโมทคำมารายงาน